อาหารเป็นพิษอะ
เออ
มันโอเค ท้องเสียโอเคเข้าใจ แต่ว่าไม่เข้าใจถ้าเกิดเราปวดท้องเมน
แต่ถ้าเกิดบอกว่าปวดข้อค่ะเพราะเมนมากูต้องมาอธิบายเอาเอสโตรเจนมา back ว่ามึง
ใช่เขาจะแบบเนาะแบบ
เขาก็จะไม่เข้าใจ
มีงานวิจัยว่าเวลาคุณปวดท้องเมนอ่ะมันปวดได้เท่ากับ second stage labor
โอ้โห
แล้วทุกคนอ่ะก็รู้ว่าเวลาคลอดลูกอ่ะมันเจ็บมันปวดแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าปวดท้องเมนอ่ะได้ถึงระดับเวลาเราคลอดลูกเลยนะเราไม่ได้บอกว่าเราอ่อนแอกว่าเราทำงานไม่ได้เราแค่เหมือนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องจริง แต่ฉันก็ทำงานได้เหมือนเดิม ฉันก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน
เออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ iraJuice นะคะ เรื่องของจิ๋ม sex period and everything in between ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญเป็นพี่จ๋าเหมือนเดิมค่ะ จาก Beyond Babes
โอเคค่ะ แนะนำตัวอีกแล้วนะคะจ๋าค่ะจาก Beyond Babes นะคะ Media และ Community สำหรับผู้หญิงทำงานที่อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเดิมค่ะ มากับน้องหมีนะคะวันนี้
อืม วันนี้นะคะเราอยากจะมาคุยกันเรื่อง period pain is real อันเนี้ยก็คือแปลตรงตัวว่าอะไร
แปลว่าการการปวดประจำเดือนน่ะมีอยู่จริง
เดือนอะ
หลายคนคิดว่าการปวดประจำเดือนคือการปวดท้อง
อืม
แต่จริงๆแล้วนั้น แต่จริงๆแล้วนั้น แต่จริงๆแล้วนั้น
มันมันมีได้หลายอย่างมากคือ
อืม
เวลาบางคนเมนมาก็จะปวดหัว
อืม
ปวดหัวขนาดแบบไมเกรนมา แล้วมันจะตรงเวลามากนะ อาจจะเป็นแบบหนึ่งคืนหนึ่งวันก่อนที่เขาประจำเดือนมา เขาจะรู้เลยว่าประจำเดือนจะมาละ
อืม
แล้วบางคนอ่ะก็จะปวดท้อง อันนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าปวดท้อง ปวดท้องน้อย
อืม
ซึ่งความจริงมันอาจจะไปกระทบในเรื่องของท้องเสียได้ด้วย อันเนี้ยก็ปวดปวดท้องเนี่ยเราหมายถึงหมดเลย
อืม
ปวดท้องล่ามถึงหลังเลยยังได้
ซึ่งปวดท้องเนี่ยอ่าเราอะไม่ท้องเสียแต่เราอะจะท้องผูก
อ่าเออปวดท้องได้หลายแบบเห็นไหมคะคือ
อืม ปวดท้องมีหลายแบบ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ปวดได้ก็คือปวดข้อ
ใช่
ใช่ไหมคะ
แก่ใช่
มันมีหลายคนที่ไม่รู้ว่ามันปวดข้ออะไรด้วยแต่อันเนี้ยพี่จ๋าปวดข้อใช่ไหม
ปวดข้อ อืม อืม ใช่ เราปวดข้อ เราไม่ค่อยปวดท้อง
อ่าโอเค
เราจะปวดไมเกรนบ้าง เพราะเราเป็นคนเป็นไมเกรนอยู่แล้ว
อืม
ฉันก็จะปวดไมเกรนบ้างตอนแรกอะเราก็ไม่รู้ก่อนที่ลุงจะบอกอะเราก็ไม่รู้ว่าไมเกรนจริงๆมันเกี่ยวข้องนะ แต่พอมามองกลับไปแล้วก็อ๋อเมื่อวานฉันปวดหัวทำไมฉันปวดหัวอ๋อวันนี้ฉันเมนมา
อ่า วันนี้มันมา
อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็เริ่มเห็นความแบบเกี่ยวข้องกันพอเรารู้ ทีเนี้ยเราปวดข้อเราจะปวดข้อวันแรกวันเดียว แล้วปวดเวอร์ชั่นแบบอย่างเงี้ย
อืม
ปวดทุกข้อเลยเว้ย แล้วปวดแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงปวดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือมันแปลกจะบอกว่าเราอะเวลาเราปวดท้องเมนอะเราก็ปวดเฉพาะวันแรกๆเหมือนกันคือวันที่หนึ่งถึงสองอะปกติแล้วเวลาเขามีไมเกรนอะก็จะปวดประมาณวันที่หนึ่งเหมือนกัน
เออ เออ ใช่ใช่ อืม อืม
คือ pain ของเรื่อง period pain อะมันจะแย่ที่สุดช่วงวันที่หนึ่งกับสอง
ใช่ เราอ่ะจะเมนมาเยอะสุดวันที่สอง แต่ปวดเยอะสุดวันที่หนึ่ง
อ่า
เป็น two day in hell อะค่ะ
แล้วทั้งหมดเนี้ยเราไปดูมาว่าทำไมอะเราถึงปวดท้องเมนหรือท้องเสียด้วย เขาบอกว่าแบบเหมือน
อืม
กล้ามเนื้อมันจะหดจะบีบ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 เพราะว่ามันต้องการให้เราแบบเหมือนค่อยๆเลือดไหล
อืม ขับออกมาเออ
แล้วก็ค่อยๆเลือดไหลด้วย จะได้แบบเหมือนหยุดเลือดเราไม่ให้แบบพรวดออกมาเลย
อืมอืมแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ
เวลาเราประจำเดือนมาคือเวลามันแบบกล้ามเนื้อ
ท้องเสีย เออ
แล้วมันบีบอะแล้วพอมันบีบตรงแถวท้องน้อยอะมันเหมือนเชื่อมแล้วมันเป็นตัวเดียวกันที่ทำให้แบบลำไส้เราบีบอะ
อ๋อ
มันก็เลยยิ่งทำมันก็เลยทำให้เราท้องเสียมันกระตุ้นให้เรายิ่งเถาะถ่ายมากกว่าเดิมได้ด้วย
โอเค อ่าโอเคโอเคเข้าใจ
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงแรกๆก่อนที่เมนจะมาค่ะ
อืม
เอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนของผู้หญิงหรือช่วงที่มีประจำเดือนอะมันตกมันจะตก
ผู้หญิง ก่อนที่จะมาใช่ป่ะจะตก
ก่อนที่จะมา แล้วเอสโตรเจนอะคือฮอร์โมนที่ทำให้เราอะไม่รู้สึกเจ็บ มันเป็นเป็นเหมือนบล็อกให้เราไม่รู้สึกถึงความปวด
อ๋อ หมายความว่าพอมันตกเราก็ยิ่งปวดดิ
พอมันตกเราเลยรู้สึกปวดไปหมดเลย ข้อเราอย่างเงี้ย มันก็เป็นเขาเรียกเลยนะ มันมีแบบ joint pain estrogen joint pain connection
อ๋อ
คือเราอะ
โอเค
รู้สึกเจ็บข้อ เพราะว่าเอสโตรเจนเราตกแล้วเราเลยรู้สึก pain มากกว่าเดิมเลย
คือก่อนหน้าเนี้ยเราเราไม่แน่ใจว่าเราอะมโนหรือเปล่าเว้ยเพราะว่ามันไม่มีใครที่เป็นเหมือนฉันเลยในการปวดข้อ
อืม ใช่แล้วเราไม่ได้เหมือน เราไม่ได้คุยกับคนคนนี้ลึกเลยนะอืม
แล้วก็ไม่รู้จะถามใครอะแล้วพอมาคุยกับลุงว่าเออเดี๋ยวจะมารายการอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยมาบอกว่าลุงพี่ไม่ปวดท้องอะพี่ปวดข้อได้ปะปวดข้อมันเกี่ยวปะลุงก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าอ๋อมันเกี่ยว
เออเออ ได้ ใช่เราเรารู้สึกแบบ เฮ้ย ปวดข้อ
อืม
เอ้ย เป็นไปได้นะ เพราะอย่างหนึ่งคือเอสโตรเจนอ่ะเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิง
อื ม
เพื่อให้กระดูกเรามันแข็ง
อ่าโอเค
แบบสร้างกระดูก เพราะฉะนั้นเวลาสังเกตได้ว่าผู้หญิงเวลาเขา menopause ไปแล้วอ่ะเหมือนแบบเมนหมดแล้วอ่ะเขาอ่ะจะมีโอกาสที่จะเป็นโรค osteoporosis มากกว่าผู้ชายถึงแบบสี่เท่า
โรคอะไรนะเอาใหม่ที
osteoporosis คือโรคกระดูกพรุน
อ่าโรคกระดูกพรุนโอเค
ใช่ มันเกี่ยวข้องกันหมดเลย คือมันทุกอย่างมันคือฮอร์โมน เพราะฉะนั้นเราอะต้องทำความเข้าใจว่า
อืม
มันมี scientific งานวิจัยข้างหลังนะว่า
อืม
ความจริงแล้วอะการปวดข้อหรือว่าการปวดไมเกรน หรือว่าการปวดท้องอะมันเป็นเรื่องจริง
อืม
ตอนสมัยยังทำงานตอนนั้นอยู่ เอ็นเอ
อืม
แบบทำงานที่ราชการ จะบอกเขาแบบ อาหารเป็นพิษค่ะ เขาไปทำงานได้
ใช่แล้วเราต้องโกหก
ใช่ คือทุกคนอะรู้ว่า เอ้ย อาหารเป็นพิษอะ
เออ
มันโอเค ท้องเสีย โอเค เข้าใจ แต่ว่าไม่เข้าใจถ้าเกิดเราปวดท้องเมน
เรารู้สึกว่าเวลาที่คนอ้างว่าปวดเมนอะ เราจะรู้สึกว่าเขาอ้างเขาจะความหมายไหมหมายความว่า
ใช่
เรารู้สึกว่าบางครั้งอะเราก็มี bias แบบนั้น
แต่อีกอย่างคือเราจะกลัวว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยเราปวดท้องเมนอะ เราเขาจะมองว่าเราอะอ่อนแอหรือสำออย
ใช่และทุกครั้งที่เราปวดท้องเมนหรือปวดข้อหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเมนแล้วเราไปไม่ได้หรือเราเลทหรือเราก็ตามเราต้องโกหกว่าเป็นอย่างอื่นเราจะพูดว่าเป็นเมนไม่ได้
ใช่ แล้วยูปวดข้อยูพูดอะไรอะ
ปวดอะไรก็ได้ให้แบบป่วยอ่ะเอาเป็นว่ากูป่วยแต่ถ้าเกิดบอกว่าปวดข้อค่ะเพราะเมนมากูต้องมาอธิบายเอาเอสโตรเจนมา
ปวดอะไรก็ได้
back ว่ามึง
ใช่เขาจะแบบ เนาะแบบ
เขาก็จะไม่เข้าใจ แต่ต่อให้บอกว่าปวดท้องเมนอะบางคนก็จะรู้สึกว่าปวดท้องเมนหลายคนเขาก็เมนมาทำไมเขาทำงานได้
แต่ ใช่แล้วเขาจะพูดบางคนที่เป็นผู้หญิงจะบอกว่าเราโดนนะผู้หญิงบอกว่าเราไม่เห็นเคยปวดเมนเลยมันอะไรขนาดนั้นไม่จริงมันแบบมันไม่สามารถปวดได้ถึงขนาดนั้น
อืม อืม
แล้วเราก็แบบมันได้เว้ยเราไปฟัง
อืม
TED Talk ของคุณหมอเจนกันเทอร์มาเนี่ยเขาก็พูดเลยว่ามันมีงานวิจัยว่าเวลาคุณปวดท้องเมนอ่ะมันปวดได้เท่ากับ second stage labor
โอ้โห
แล้วทุกคนอ่ะก็รู้ว่าเวลาคลอดลูกอ่ะมันเจ็บมันปวด
อืม
แต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าปวดท้องเมนอ่ะได้ถึงระดับเวลาเราคลอดลูกเลยนะ
อืม
คือพอเราไม่มีข้อมูลแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำให้คนเชื่อยากเขาก็จะไม่เข้าใจเขาก็จะแบบไม่จริง
อืม
โกหก แล้วเราต้องทนมันไม่โอเคอ่ะ
เนี่ยพอพอมานั่งคิดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยฉันต้องโกหกทุกครั้งเลยว่ะที่ฉันปวดอ่ะ
ใช่
มันก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคเหมือนกันนะ
คือสังเกตได้อยากจะถามทุกคนเลยว่าแบบว่าเวลาเราปวดท้องหรือว่าปวดหัวปวดข้อเราบอกเขาว่าอะไรสำหรับทุกคนที่ไม่ได้มีประจำเดือนที่ฟังอยู่ก็คืออยากจะให้ไปคิดว่าคนรอบข้างเราอะ ปกติแล้วเขาปวดอะไรแล้วมันปวดแค่ไหนอันนี้มันเป็นคำถามที่เรารู้สึกว่าควรจะเริ่มคุยกันมากขึ้นเราจะได้เริ่มเข้าใจมนุษย์ด้วยกันเองอะว่าเขาเป็นยังไงโกตัวอะไรบ้างอันนี้มันสำคัญ
อืม ทีเนี้ยเราขอวกมาเรื่องการทำงานนิดนึง เรารู้สึกว่าแบบพอเราพูดอย่างเงี้ยว่าเอ้ยผู้หญิงปวดท้อง หรือเมนต้องมาทุกเดือนแล้วก็ต้องมีวันที่แบบยูอ่อนแอแล้วก็อยู่บ้าน นั่นหมายความว่าการทำงานของผู้หญิงอ่ะมันไม่ effective เท่าผู้ชายหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่จริงค่ะ คือมันมีคำพูดใช่ป่ะ everything you can do I can do bleeding อันนี้เรื่องจริง
อืม
แต่อย่างนึงคือเราอ่ะไม่ได้ขอให้คุณแบบทำความเข้าใจว่าเฮ้ยฉันอ่อนแอกว่านู่นนี่มันเราไม่ได้บอกว่าเราอ่อนแอกว่าเราทำงานไม่ได้เราแค่เหมือนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องจริงแต่ฉันก็ทำงานได้เหมือนเดิมฉันก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเหมือนเดิมเดียวไม่ไม่การที่มีประจำเดือนหรือการปวดประจำเดือนไม่ได้หมายความว่าเราเป็น
เออ
lesser person อะ
เรามองว่าผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเท่ากันแต่ไม่เหมือนกัน
ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น แล้วเราอยากจะไปคุยต่อด้วยว่าแบบ
อืม
การจัดการตรงเนี้ยมันทำยังไงการปวดประจำเดือนเราจัดการกับมันยังไงและในมุมมองของคนที่เป็นเมนและในมุมมองของคนที่ไม่ได้เป็นเมนหรือว่าในมุมมองขององค์กรด้วยนะอันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน
อืม อืม อืม
ในเรื่องของฝั่งของคนเป็นเมนก่อน
เออความเป็นเมนก่อน
ปวดปวดเมนปวดท้องก็คือเนี่ยเลยค่ะมีถุงน้ำร้อนอันเนี้ยไม่ไม่ต้องหาอะไรมากเลยคลาสสิกบางทีเราใช้
เออ อันนี้คลาสสิก
ซี บี ดี oil ด้วยนะเรามาทาใช่แล้วเราก็
อ๋อเหรอแล้วช่วยไหม
ก็ ซี บี ดี เรารู้สึกไม่ค่อยช่วยแต่รู้สึกว่าเพราะมันน้อยไป
อืม
แต่ว่าถุงน้ำร้อนช่วยเพราะมันทำให้เรากล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วอย่างหนึ่งคือแบบดื่มแบบน้ำร้อนน้ำขิงอะไรพวกนี้หรือว่าดมหรือว่าใช้
ชา
essential oil อีกอย่างหนึ่งคือกินยากินยาได้ด้วยกินยาแก้ปวด
อืม
เหมือนหรือบางทีเป็นไมเกรนกินยาไมเกรน
อืม อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือกินยาคุม ใช่ไหมของยูคือกินยาคุม
อืม กินยาคุมค่ะ กินยาคุมปุ๊บดีขึ้นเลย
เพราะว่านี่คือปวดคอไม่ได้แบบ ไม่สามารถที่จะเอาถุงน้ำร้อน
ใช่ ฉันน่ะพยายามหา
มา
solution ในการปวดข้อของฉันมาก ฉันก็ไม่สามารถเอาถุงน้ำร้อนมาโปะทุกข้อของฉันได้ปะ
อืม เออแบบมันทั้งตัวนิดนึง
เออ แล้วมันปวดมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่แบบมันปวดมาก ก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือทน คือมันมีครั้งหนึ่งที่เราอะยังเหมือนเรายังไม่รู้ว่าเมนเราจะมา ต้องขับรถกลับบ้าน แล้วเราอะเข้ามานั่งในรถอะแล้วเรานั่งอย่างเงี้ย แล้วเราแบบปวดอะคือรถ คือการขับรถกลับบ้านตอน rush hour หกโมงเย็นน่ะแค่คิดว่าฉันต้องเหยียบเบรกอย่างเงี้ยตอนในขณะที่ฉันปวดมาก
ต้องมาค่อยๆ
อีกหนึ่งชั่วโมงฉันก็นั่งร้องไห้อยู่ในรถเลยนะ <laughs> เพราะทำอะไรไม่ได้
เข้าใจ
เออ แต่สุดท้ายก็ต้องทำ
อืม
อืมต้อง
สุดท้ายก็คือกินยาคุมช่วย
กินยาคุมค่ะ ใช่ กินยาคุม คือจริงๆอ่ะกินยาคุม อ่า จากที่เล่าไปในคลิปที่แล้ว เรื่องถุงน้ำใช่ปะเออ
อืม
คือกินยาคุมเพื่อ เพื่อช่วยเรื่องนั้นด้วย
อ๋อแล้วสุดท้ายเราก็เอ้ยความจริงเราก็ปวดน้อยลง
ใช่ ใช่ แล้วก็ดีขึ้น
ในมุมมองขององค์กรอะเราคิดว่าเขาสามารถทำความเข้าใจเราได้มากกว่านี้แบบว่าไม่ต้องโกหกอีกต่อไปว่าฉันอะแบบปวดเมนนะไม่อยากทำงานวันนี้เพราะว่าทำไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
ปวดมากขยับไม่ได้เลยคือควรจะมี
อืม
menstrual leave หรือเปล่า
ใช่
ที่จะสามารถช่วยให้ผู้หญิง manage ตรงนี้ได้มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มันจะเป็นเฉพาะวันแรกหรือวันที่สองของประจำเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราขอแค่วันหนึ่งไม่ต้องลาหยุดก็ได้
อืม
work from home ก็ได้เอออะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้เราแบบ
อืม
manage ตรงนี้ได้มากขึ้นเพราะทุกวันนี้เวลาเราต้องเดินทางไปทำงานต้องไปยืนยิ้มไปคุยกับคนละคนคือมันแบบมันปวดจริงๆได้เลย
บางคนเป็นลมเลยนะ
ใช่เรารู้จักบางคนที่เป็นลมด้วยคือมันเป็นเรื่องจริงที่คุณไม่ควรที่จะเมินอีกต่อไปมันคือการทำความเข้าใจว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะสามารถจัดการมันยังไงแล้วสามารถที่จะเหมือนช่วยคุณได้มากที่สุดยังไงอืม
อืม อืม เรามองว่าในมุมองค์กรมันคือ เอช อาร์ มันคือการดูแลสุขภาวะของบุคลากรในการทำงาน อย่างสมมุติเวลาเราจะสัมภาษณ์คนนึงเข้ามาเรายังต้องทำความเข้าใจเลยว่าโกในชีวิตเขาคืออะไร เขามีปมอะไรหรือเปล่าในทางครอบครัว
อืม
มีจุดอ่อน มีอะไรหรือเปล่า เช่นสุขภาพจิต มีอะไรหรือเปล่า เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติเรารู้ว่าเฮ้ย ผู้หญิงเนี่ย ส่วนใหญ่อะจะมีอาจจะมีอาการแบบนี้ one way or another อาจจะไม่ได้ปวดท้องก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การที่มี period leave ไว้ก็จะเป็นการแสดงว่าเราเข้าใจแล้วก็แล้วก็รักในคนที่ช่วย
ต้อง
drive องค์กรเราไปข้างหน้าเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยอันนี้ก็คือ
อืม อืม
อยากจะเป็นเหมือนข้อความที่ฝากไว้สำหรับคนให้เริ่มคิดตรงนี้มากขึ้นด้วยก็
อืม
สรุปนะคะ การปวดประจำเดือนเป็นเรื่องจริง
มีอะไรบ้าง
มีหลายแบบมากมันจะเป็นปวดหัว
ปวดหัว
ปวดท้อง
ปวดท้อง
ปวดข้อ
ปวดข้อ ท้องเสีย ท้องผูก
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยห้าอย่างเลยนะคะอืม
มันเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้น แล้วสำหรับคนที่มีประจำเดือนนะคะก็อยากจะให้เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ้ยมันสามารถบรรเทายังไงได้บ้างเสร็จแล้วสำหรับคนที่
อืม
ไม่ได้มีเมนหรือมีมดลูกก็อยากให้เขาทำความเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในออฟฟิศหรือองค์กรอ่ะก็อยากจะให้เขาหันมาดูด้วยว่า
อืม
เราควรที่จะมีนโยบายในการช่วยตรงนี้ไหมเรื่อง
อืม
period leave หรือว่า menstrual leave นั่นเองค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่จ๋ามากเลยนะคะ
อืม ยินดีเสมอค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงคะกับการกับการพูดคุยวันนี้
ก็รู้สึกดีเหมือนเดิมอ่าก็ฝากฝากละกันบอกว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ อย่าโทษตัวเองว่าทำไมเราต้องปวดท้อง บางครั้งหลาย
อืม
ๆ ครั้งอ่ะมันมีความ frustration เนาะแบบแต่ละเดือนเช่นเวลาเราแบบทำงานยุ่งๆเรารู้สึกว่าเมนมาอีกแล้วแล้วทำไมฉันต้องมาแบบนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราอ่ะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราอ่ะสามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาได้อีกคนนึงเพราะฉะนั้นก็อยากให้
อืม
appreciate การมีประจำเดือนของตัวเองด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเราก็เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ